สวัสดีค่ะ วันนี้จอสอจีสวิตทีวีนะคะ วันนี้จะมาสอน การจัดเก็บ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้นานที่สุดนะคะ แล้วเราจะทำเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะคะ เพื่อเอาไว้คราวหน้าวันหลังเราเอากลับมา เราทำเหมือนนี้เลยค่ะ เหมือน เหมือนเอ่อกึ่งบะหมี่สำเร็จรูปเลยนะคะ เรามารับชมวิธีการทำค่ะ นี่คือเป็ดที่จอสอซื้อมานะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้นะคะ เตรียมไว้ ก่อนที่เราจะนำเส้นมาลวกนะคะ เราต้องซื้อเราต้องแช่ เส้นให้อ่อนนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็หยิบมา หยิบตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณมื้อหนึ่งนะคะ ที่เรา ที่เราทานค่ะ คิดว่าอิ่ม ประมาณนี้นะ ต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ลวกเส้น พอให้เหนียวแล้วก็สุกนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ตะแกรงนะคะ เพื่อ ช้อน เอาเส้นขึ้นมานะคะ พอให้สะเด็ดน้ำ พอได้เส้นพอ พอเส้นสุกนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ พออิ่มเรานะคะ ให้กะปริมาณ ว่าเรากินเยอะกินน้อย แล้วก็แต่จอสอกินประมาณนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็ดที่เราหั่นไว้เตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่เป็ดลงไปแบบนี้ ใครกิน ใครชอบกินเป็ด กินเป็ดเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบกิน แบบไหนก็ ก็ใส่แบบนั้นนะคะ อืม พอเราเตรียมไว้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ซื้อถุง ถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงไว้สำหรับแช่ของสดนะคะ เอาไว้ใน เอาไว้ในห้อง เอาไว้ในช่องฟรีซนะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็เท อันเนี้ยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ถุงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถใส่ผัก เครื่อง เครื่องเคียงได้เลยนะคะ อาจจะเป็นหอมซอย หรือว่าจะเป็นผักบุ้งซอย หรือผักต่างๆ ที่เราจะกิน ร่วมกับก๋วยเตี๋ยวเป็ด เราสามารถหั่นแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ห่อเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ จัดเก็บวางไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ทำให้เป็นพอมื้อมื้อนะคะ มื้อมื้อหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดเรานึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมื่อไหร่ขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถหยิบออกจากห้องแช่แข็งออกมา เป็นถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ต้มน้ำซุปให้เดือด แล้วก็ราดลงไปทานได้เลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปแช่แข็งนะคะ เราก็รอให้มันเย็นตัวลงก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าไปในช่องแช่ฟิตค่ะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับสาวคนไหนหรือว่าคนไหนสาวๆหนุ่มๆคนไหนนะคะ ที่พำนักอาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้กับทุกเมนูเลยนะคะ ที่เป็นเมนูเส้นนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะลวกเส้นแล้วก็หั่นหมูลวกเสร็จแล้วทำเป็นชุดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเอ่อหรือว่าเออลืมไปหรือว่าจะเป็นเอ่อสาวคนไหนที่อยู่หอพัก อยู่คอนโดอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ของจสไปใช้ได้เลยนะคะ ยังไงขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พูดอย่างนี้พูด subscribe ไม่ติด subscribe ให้จสด้วยนะคะ แล้วเอาไว้วันหน้าเรามา recap นางงาม Miss Grand Miss Universe กันนะคะ ตอนนี้สาวๆ Miss Grand ก็จะกลับไปที่กรุงเทพนะคะ แล้วมาดูกันว่าสาวๆเขามี activity อะไร แล้ววันนั้นเราก็จะมานั่งรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ